เรื่องอะไรเหรอหมวย
หลายคนคงสงสัยกันใช่ไหมคะ ว่าทำไมช่วงนี้หมวยดูอวบอ้วนขึ้น ผิวพรรณเปล่งปลั่งขึ้น คนที่เขาคิดดี เขาก็จะคิดว่าหมวยแค่อ้วนประเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ลด แต่พวกคนที่มันคิดชั่วเนี่ย มันก็คงจะคิดว่าหมวยท้อง
นั่นไงล่ะ <laughs> มันขึ้นไปแก้ข่าวว่ามันไม่ได้ท้องไม่มีอะไร
กรมข่าวลือ มาจากนางยาหยี ลากไส้มันเลยหมวย
หมวยจะมาตอบความจริงให้ทุกคนได้ฟัง จะได้เลิกนินทากันสักที สาเหตุที่ช่วงนี้หมวยดูอวบขึ้น ผิวพรรณเปล่งปลั่งขึ้น ก็เพราะว่า หมวยท้องจริงๆค่ะ
หมวย
น้องหมวย
ท้องจริงๆเหรอ
ว่าจะเป็นลม
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
เตีย ฉันขอโทษนะจ๊ะเตีย ที่ฉันท้องก่อนแต่งงาน เตียอย่าเพิ่งโกรธฉันนะ ฟังฉันก่อน
เห็นไหมพี่ธงผิดปากไปซะเมื่อไหร่ยายหยีบอกแล้ว ว่าอีเนี่ยมันต้องท้องไม่มีพ่อแน่ๆ
ฉันขอโทษนะจ๊ะเตีย ที่ฉันชิงสุกก่อนหาม แต่ว่าความจริง ฉันรักเดียวใจเดียวมาตลอด แล้วเราสองคนก็รักกันมานานแล้ว เขาจะมาสู่ขอหมวยกับเตีย แต่ว่า หมวยท้องก่อน
แล้วผู้ชายคนนั้นเป็นใคร
อย่านะ ไม่ใช่
ใช่ค่ะ พ่อของลูกในท้องหมวยก็คือพี่ธง
จริงเหรอพี่ธง?